สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DW16 Turn Pro นะครับ ผมอีกแล้วนะฮะ บอสจิรวัตรจากทีม DW16 ครับ
ครับกับผมนะครับปั๊มนะครับพานุพันธ์จากทีม DW16 เช่นกันครับ
ครับ วันนี้ อี พี สี่ แล้วครับ คุณปาล์มว่าได้เรื่องอะไรครับผม
ครับวันนี้เราจะมาดูนะครับมองขึ้นมองลงนะครับเลือกรุกให้ถูกฝั่งชื่อ อี พี นะครับก็คือ
อืม
เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเอ๊ะมองขึ้นมองลงคืออะไรก็คือทิศทางหรอหรืออะไรนะครับ
ครับ
โอเค
โอเค วันนี้เราอยู่กับภาพนี้นะฮะ ทั้ง อี พี เลย เพื่อทำความเข้าใจกันให้ถึงจุดเลย ก่อนที่เราจะไปเทรดกันนะครับ
ครับซึ่งดูสวยงามนะครับ
DW อ่า ประเภท DW เนี่ย ถ้าใครตาม อี พี แล้วก็คือมันจะมี call กับ put นะฮะ call เนี่ย
ครับ
จะเป็นสิทธิ์ในการซื้อเนาะ มันก็จะมีมูลค่าไปในทิศทางเดียวกับหุ้นหรือหลักทรัพย์อ้างอิงนั้นๆนะฮะ
อืม
โอเค ถามว่าต้นทางของมันเลยเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะครับ ลองจินตนาการอย่างนี้นะ
ครับ
สิทธิ์ในการซื้อเนี่ย สมมุติผมบอกว่าสิทธิ์ในการซื้อของคุณปั๊มนะ มีสิทธิ์ในการซื้ออยู่ที่
ครับ
สิบ บาท อ๋อ แล้วหุ้นอ้างอิงของคุณปั๊มเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทนะครับ
อืม
แล้วถ้าหุ้นอ้างอิงคุณปั๊มขึ้นไป สิบห้า บาท ยี่สิบ บาท
ครับ
แต่สิทธิ์ของคุณปั๊มเนี่ยซื้อได้ที่ สิบ บาทเนี่ย มันก็มีมูลค่ามากขึ้นถูกไหมอ๋อ
ครับ อืมก็คือเหมือนเราซื้อสิทธิ์แล้วกันสิทธิ์
นะฮะ ใช่
สิทธิ์ในขาขึ้นอ่าพูดอย่างนี้ถ้าเป็น call DW ครับ
ใช่ ใช่ ถูกถูกถูก มันก็เลย มันก็เลยเป็น เป็นเหตุผลต้นทางว่าทำไมไอ้ตัว call DW เนี่ย มันถึงมีการเคลื่อนที่ของมูลค่าไปในทิศทางเดียวกับตัวแม่นะครับ
ครับ
อืม
ก็คือเส้นสีเขียวเนี่ยครับก็คือเป็นแกนระหว่างราคากับเวลาถูกไหมครับคุณบอส
อืมอืมอืมใช่ครับ
ครับสีเขียวนี่ก็คือเส้นราคาของ DW ใช่ไหมครับส่วนเส้นปะนี่ก็คือเป็นเส้นของราคาของตัวหุ้นอ้างอิงหรือดัชนีอ้างอิงครับ
ฮะ ถูกต้องครับ
ครับมันมันสัมพันธ์ยังไงนะครับคุณบอยครับนี่
ครับ ถ้าเรามอง มองจากซ้ายไปขวานะฮะ จะเห็นว่าการเคลื่อนที่เนี่ยมันจะไปทิศทางเดียวกันเลย
ครับ
แต่ไอตัวสีเส้นเขียวเนี่ยหรือคือ
อืม
call DW เนี่ย
ครับ
มันจะวิ่งลงข้างล่างนะฮะ จังหวะแรกเนี่ย ด้วยความชันที่มากกว่า อ่า
อืม
แล้วพอไอ้หุ้นดัชนีอ้างอิงเนี่ย มันปรับตัวขึ้นใน step ต่อไปเนี่ย
ครับ
ไอ้ตัวเส้นเขียวมันก็ดีขึ้นที่ทางเดียวเลย แต่บนความชันที่มากกว่าอีกแล้ว
อืม อืม
อ่า
ก็คือเพราะความชันที่มันต่างกันเนี่ยครับก็คือเราสามารถใช้เงินในการซื้อสิทธิ์ก็คือซื้อ
อืม
DW เนี่ยที่น้อยกว่าในการซื้อหุ้นอ้างอิงตัวแม่เนาะแต่ว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงอาจจะมากกว่า
อืม
ตัวหุ้นอ้างอิงตัวแม่ถูกไหมครับพูดอย่างนี้
ใช่ครับ
ครับ
ที่เขาเรียกว่าเทรด DW แล้วมีอัตราทดเนี่ย ก็คือตรงนี้เลย
อืม
ภาพนี้ก็จะบอกว่า เห็นไหม เส้นเขียวเนี่ย มันวิ่ง
ครับ
ในการแกว่งที่ความชันมากกว่า นั่นคืออัตราทดนั่นเอง
ครับ
นะครับ
ก็คือใช้เงินน้อยกว่าหวังผลตอบแทนที่มากกว่าได้แต่เช่นกันความเสี่ยงก็ก็มากกว่าตามเช่นกันถูกไหมครับ
ก็คือ ใช่ อ่า ถูกต้องครับ
ครับ
อืม ถูกต้องครับ โอเคประมาณนี้
ก็คือ high risk high return เนาะตัวนี้
นะ ใช่ ก็จะเห็นตัวข้างล่างผมมีสองบรรทัดนะ ก็จะเป็นหลักทรัพย์อ้างอิงเนี่ยขึ้น
ครับ
ก็จะไอ้ call DW จะขึ้น ก็คือไปในทิศทางเดียวกัน อ่า
อืมอันนี้สิทธิ์ในการซื้อเนาะก็คือสำหรับขาขึ้นโอเคครับ
โอเค นี่ ขึ้นนะครับถ้าใครมองขึ้นก็เนี่ย
ครับ
call DW เลย
พอ DW โอเค
ใช่
ครับ
โอเค ทางขวามือ
มาที่ภาพด้านขวาครับ
ครับ ก็คือสิทธิ์ในการขายหรือ put DW นั่นเอง
ครับ
กลับกันนะฮะ ก็เดี๋ยวผมเท้าความอีก ก็คือสมมุติเมื่อกี้เรามีสิทธิ์ในการซื้อที่สิบบาทใช่ไหมคุณปั๊ม ถ้าตอนนี้คุณปั๊มมีสิทธิ์ในการขายที่สิบบาทล่ะ
อืม
อ่าแล้วไอ้ไอ้หุ้นอ้างอิงตัวนั้นเนี่ยมันลงมันลงเรื่อยๆนะฮะจากเก้าบาทไปห้าบาทไปหนึ่งบาท สิทธิ์ของคุณปั๊มเนี่ยก็ยังสามารถขายได้ที่สิบบาทเนาะแปลว่าทุกทุกบาทที่แม่มันลงเนี่ยสิทธิ์ของคุณปั๊มก็มูลค่ามากขึ้น
ครับ อืม มากขึ้นโอเคก็คือตัวพุทเนี่ยมองกลับกันก็คือเรามองว่าตัวหุ้นอ้างอิงตัวแม่เนาะราคามันจะลงใช่ไหมครับมันก็คือเป็นสิทธิ์ในการขายก็คือเราขายก่อนแล้วกันเสมือนเราขายก่อนเราซื้อสิทธิ์ในการขายพอราคาตัวแม่มันลงตัวสิทธิ์ในการขายก็คือพุท
อ่า อ่า อืม อืม
DW เนี่ยราคามันเลยพุ่งขึ้นถูกไหมครับคือยิ่งหุ้นตัวแม่ลงตัวพุท
อืม ใช่ครับ
DW ยิ่งมีกำไรมากขึ้นอ่ะพูดอย่างนี้แล้วกัน
ใช่ครับ
ครับส่วนก็
ถ้าดูดูเส้น อ่า ดูดูเส้นเออ
ดูซิครับ
ใช่ ตัวหุ้นอ้างอิงเนี่ย ก็คือเส้นเดียวกับกราฟซ้ายเลยเนาะ คือ คือเป็นแม่ตัวเดียวกันแล้วกัน
ครับ อืม
เออ การเดินทางเหมือนกันเลย มันเริ่มจากลงก่อน แต่จะเห็นว่าสีแดงเนี่ยคือ put DW เนี่ย มันไม่ลงเหมือนเส้นเขียวนะ มันขึ้นแล้ว
อืม
ขึ้นบนอัตราทดด้วย ก็คือความชันมากกว่า
ครับ
แต่สวนทางกัน
ความชันมากกว่า
อืม
ก็คือเช่นกันในในกรณีที่เป็น put DW เนี่ยก็คือใช้เงินในการซื้อเอ่อสิทธิ์ในการขายของ
อืม
put ก็คือ put DW เนี่ยใช้เงินน้อยกว่าแต่น้อยกว่าการขายตัวแม่ถูกไหมครับอาจจะเป็นการยืมหุ้นมาขายก่อนก็ตามอย่างนี้ครับเปรียบเทียบกันเพื่อให้เห็นภาพคือเราสามารถใช้เงินน้อยกว่าแต่ว่าหวังผลกำไรที่มากกว่าครับแต่ความเสี่ยงก็มากกว่าเช่นกันถูกไหมครับ
ครับ ครับ ใช่ พูดถึงความเสี่ยงก็ดูจังหวะสอง
แยกกัน
ตอนหุ้น หุ้นอ้างอิงมันขึ้นไปเนี่ย
ครับ
สี สีเทามันเริ่มขึ้น
ก็คือนี่ครับ
อ่าไอ้พุท DW ก็ก็ลงเนาะ
เออจริงครับราคาเนี่ยลงลงมาเลย
อ่า เห็นไหมมันก็จะสลับข้างกัน
ครับ สลับข้างกัน
ก็เป็นความเสี่ยง เป็นความเสี่ยง
ครับผมครับ
โอเค ก็ทางขวาล่างผมก็จะสรุปว่า เออ หลักทรัพย์อิงถ้ามันลงนะ พุท DW จะมีมูลค่ามากขึ้น
ครับ
กับด้านกันถ้าหลักทรัพย์มันขึ้น พุท DW ก็มีมูลค่าลง เพราะฉะนั้นจากสรุปของภาพนี้เนี่ย
ครับ
ก็สรุปได้สองประโยคเลย ก็อยู่ในภาพถัดไป อ่า เดี๋ยวเราลองไปดู
ผมก็คือมองขึ้นนะครับก็ซื้อคอเนาะถ้ามองว่าหุ้นมันจะลงก็ซื้อพุท
<laughs> ใช่ครับ อี พี นี้นี่จบ จบได้ภายในสองประโยคเลย แต่เราอยากจะให้ทุกคนมีความเข้าใจเนาะ
ครับ
เออ ว่าที่มาที่ไปมันคืออะไรอ่า
บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพอเห็น DW ทำไมราคามันลงทั้งที่ตลาดหุ้นมันขึ้นถูกไหมครับก็คือต้องสังเกตให้ดีว่าตัวนั้นเป็นพุทหรือเปล่าถูกไหมครับ
อืม ใช่ใช่
เราจะเห็นว่าคอเนี่ยตัวปกติตัวแม่ขึ้นใช่ไหมครับหุ้นแม่ขึ้นเนี่ยตัว DW นี่ก็จะขึ้นกันยกแผงเลยตัวคอเนี่ยขึ้นเขียวสดใสเลยแต่เราจะเห็นบางตัวเอ๊ะทำไมมันแดงโอเคตัวนี้ที่มาต้องสังเกตดีว่าเป็นคอหรือเป็นพุทแล้วกันนะครับก็ดูที่เป็น
อืมส่วนใหญ่ อืม ใช่
C หรือ P โอเคถ้าเป็น P เนี่ยมันก็อาจจะลงได้โอเคกับการในกรณีที่ตลาดหุ้นมันลง
ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับ แล้วก็เห็นว่าเอ้ยทุกตัวลงกันหมดเลย แต่ทำไมมันมีบางตัวเนี่ยทำไมอยู่
เขียวเลย
สวนตลาดเขียวเลย
เขียวแรงเลยอืม
ครับ อันนี้ก็ต้องดูดีๆ ว่าเป็นประเภท call หรือ put นะครับ มันก็จะวิ่งกลับข้างกันอยู่
อืมอืมใช่ครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับอีพี
วันนี้
นี้นะฮะหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับ
อีพีนี้
ได้ความรู้ ได้รู้ที่มาที่ไปนะครับ
ครับ
ของตัว Call DW และ Put DW นะครับ
ครับถ้าสนใจเห็นว่ามีความรู้นะครับ
อืม
ติดตามกันต่อที่ไหนครับคุณวัดครับ
ครับ ภาพต่อไปเลยฮะ ก็จะเป็นที่ Facebook นะครับ DW16 เลย
ครับ
นะฮะ ก็อย่าลืมกดเป็น Favorite นะครับ จะได้ไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะฮะ เราจะมีคนมาให้ให้กันทุกๆ
favorite ไว้เลยนะครับ
วีคนะครับ
ครับ
แล้วก็ ไลน์ นะครับ พิมพ์ at ดี ดับเบิลยู หนึ่งหก นะครับ
ต้องพิมพ์แอดก่อนนะ ครับ
Open Chat อืม พิมพ์ at ก่อนนะครับ เป็น ไลน์ โอ เอ แล้วก็ Open Chat นะครับ DW หนึ่งหก ก็เป็นห้องสนทนาระหว่างนักเทรดทั้งหลายนะครับ มารวมมารวมกันแลกเปลี่ยนไอเดีย
แลกเปลี่ยนความรู้กัน
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
ใช่ครับ แล้วก็รายการของเราครับ ทุกทุกอาทิตย์นะฮะ
DW สิบหก
วันอังคาร วันเสาร์นะครับสองทุ่ม
ครับ ครับ
เราจะอัพคลิปดีๆเหล่านี้นะฮะ แชร์ความรู้ให้ทุกคนนะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด see first ไว้เลยนะครับ ตัวนี้
ครับผม
จะได้เห็นเวลามีตอนใหม่ๆนะครับ ครับ โอเค
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ